พึ่งพากันตั้งใจ สำรวมจิตใจของตนให้ดี อย่าให้ใจมันวอกแวกไปทางอื่น เรามาประชุมกัน ในศาลาการประเรียนนี้ ก็เพื่อที่จะมาฝึกจิตดวงนี้แหละ ไม่ให้มันเลื่อนลอย ให้มันหนักแน่น อยู่ในกุศลธรรม ใจปุถุชนนี่ มันเอาแน่ไม่ได้ บางทีมันก็คิดเป็นอกุศลไป บางทีก็คิดเป็นกุศล มันจึงเอาแน่ไม่ได้อย่างนี้แหละ เราจึงต้องฝึกกัน เพื่อไม่ให้มันคิดไปในทางอกุศล ให้มันคิดมาแต่ในทางกุศล การมาเพ่งลมหายใจเข้าออก เป็นอารมณ์ แล้วก็นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ หมู่นี้ล้วนแต่เป็นการกระทำที่เป็นกุศลทั้งนั้น ให้พึ่งพากันกระทำในใจลงไป เมื่อเราตั้งสติเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออก จิตตั้งลงได้แล้วก็ นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละเห็นว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐจริงๆ ไม่ได้ มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งยิ่งไปกว่านี้ไม่มี ให้ทำความรู้สึกในใจอย่างนั้น แล้วต่อจากนั้นก็ มีสติสำรวมจิตใจ ให้แน่วแน่ลง เรียกว่าไม่ต้องคิดอะไร ไปในขณะนั้น มุ่งแต่ให้ใจมันสงบลงเป็นหนึ่งเท่านั้น อันนี้เป็น เบื้องต้นของการภาวนา คือว่ามุ่งให้จิตสงบลงเป็นหนึ่ง ไม่ให้มันคิดนึกสายแสไปทางอื่น ถ้าหากว่าปล่อยให้ จิตนี้คิดแส่สายไปอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่สงบ เมื่อมันไม่สงบแล้วมันก็ไม่เกิดปัญญา ไม่สามารถที่จะรู้ ธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้นั้นได้ ดังนั้น บุคคลผู้จะรู้ธรรม ของจริงนี้ได้ ก็ต้องอาศัยฝึกใจนี่ให้มันสงบซะก่อน มัน เป็นธรรมดาเหมือนอย่างว่า เราจะ มองดูสิ่งใดวัตถุสิ่งใด ให้มันรู้ละเอียดละออแล้วต้องจ้องสายตาไปแต่วัตถุสิ่งนั้นโดยตรง อย่างนี้มันจึงได้รู้จักวัตถุสิ่งนั้นได้ละเอียดละออ พร้อมทั้งรูปลักษณะ ของสิ่งนั้น พร้อมทั้ง การที่จะเกิดเป็นรูปอันนั้นวัตถุนั้นมันมาจากอะไร นี่ก็พิจารณาไปมันก็รู้ก็เห็นไป อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ การมาเพ่งพิจารณาดู อัตภาพร่างกายอันนี้ ถ้าหากว่า ไม่ จดจ้องจดจ่ออยู่ที่เดียวแล้วมันจะไม่เห็นแจ้งเลย ดังนั้นจึงต้อง ฝึกเพ่งจิตนี้ให้มันตั้งมั่นลงไปด้วยดีแล้ววันนั้นก็ จึงค่อยพิจารณา ดูอัตภาพร่างกายนี่มันเป็นมาอย่างไร คนส่วนมากนั้นไม่ค่อยสนใจ ที่จะมาพิจารณาอัตภาพร่างกายนี้ ส่วนมากก็ถูกตัณหามันฉุดคล้าเอาไป ให้คิดอยากได้อะไรต่ออะไรในโลกนี่ส่งใจไป ตามความอยากความปรารถนานั้นๆ เหตุฉะนั้น มันจึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้ ก็จึงต้องมาอาศัยขันธ์ห้าเนี่ยอยู่เรื่อยไปดวงจิตเนี่ย เนื่องจากว่ามันไม่ ได้โน้มสติเข้ามากำหนดใจพิจารณาให้เห็น ความจริงของขันธ์ห้านี่ แล้วมันไม่เบื่อไม่นาย เมื่อไม่เบื่อไม่นายมันก็ไม่คลายความยึดความถือ มีแต่ยึดถือว่าของเรา กายเรา ใจเราอยู่อย่างนั้นแหละ เรียกว่ามันยึดถือไว้ด้วยอำนาจแห่ง อวิชชาโมหะ คือความหลงความไม่รู้ นั่นแหละความไม่รู้จริง เรียกว่า ความรู้นี่มันมีอยู่สองอย่าง รู้จริงอย่างหนึ่ง รู้ไม่จริงอย่างหนึ่ง เป็นอย่างนั้น เช่นอย่างว่า รู้ว่าร่างกายนี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ทุกคนก็รู้อยู่นั่นแหละ แต่ว่ารู้ไม่ละเอียด รู้ไปหยาบๆไปธรรมดาอย่างนั้น แต่วันนี้เมื่อได้ พิจารณาให้ละเอียดละออลงไป ว่าทำไมขันธ์ห้านี่มันจึงไม่เที่ยง <coughs> พระพุทธเจ้านั้นทรงกำหนดรู้แจ้ง ว่าเหตุที่มันไม่เที่ยงก็เพราะปัจจัยที่มาตกแต่งขันธ์ห้านี้ให้เกิดขึ้นมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน เช่นกรรมกิเลสวิบากหมู่เนี้ย กรรมดีกรรมชั่วเนี่ย กิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลง หมู่นี้มันมาตกแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้ มันเป็นของไม่เที่ยง กรรมกิเลสวิบากต่างๆหมู่เนี่ย เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงแล้วจะให้รูปกายอันนี้มันเที่ยงแท้แน่นอนได้อย่างไร แล้วรูปกายอันนี้ก็ไม่ใช่ ปรุงด้วยธาตุอันวิเศษวิโสอะไรที่ไหน ก็เกิดขึ้นด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม นี้เองนะ ธาตุของมารดาหนึ่งธาตุของบิดาหนึ่งประชุมกันเข้า มีบุญกรรมเป็นเครื่องตกแต่งให้ เป็นรูปเป็นร่างมีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนบริบูรณ์ อันหมดนี้ มันเราต้องกำหนดรู้ รู้เหตุปัจจัยของชีวิตนี่ เมื่อธาตุทั้งสองนี่ ผสมประสานกันเข้า ได้สัดได้ส่วนแล้ว วิญญาณ คือดวงจิต ของสัตว์ทั้งหลายที่หาที่เกิดอยู่นั่นนะ เมื่อมัน เหมาะสมแล้วที่จะมาเกิดกับ คนผู้นี้อย่างนี้เนี่ยมันก็มาเข้า อาศัยอยู่ในธาตุของมารดาบิดานั้น จิตวิญญาณดวงนั้นก็มาอาศัยเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณ มาอาศัยอยู่ ในรูปอันนั้น นานไปรูปนั้นมันก็เจริญขึ้นโตขึ้นโดยลำดับ ไป ด้วยอำนาจแห่งบุญกรรมนั่นแหละตกแต่งให้ แล้วก็เกิดเป็นรูปร่างลักษณะมีแขนมีขา มีศีรษะ มีลำตัว ขึ้นมาโดยลำดับแหละ อาศัยบุญกุศลที่ บุคคลแต่ละคนได้กระทำมาแต่ชาติก่อนนู่น มันมาตกแต่งให้แล้วก็รักษาไม่ให้ เป็นอันตรายไป ให้เจริญวัยขึ้นมาโดยลำดับ จนครบ9 เดือนหรือ10 เดือนแล้วก็คลอดออกมา เมื่อคลอดออกมาแล้ว อาศัยบุญกรรมรักษา คนมีบุญนะ ทำให้พ่อแม่รักมาก ทนุถนอม ไว้เต็มที่เลย ธรรมดาเด็กๆเนี่ยยังไม่รู้เดียงสาอะไร ช่วยตัวเองก็ยังไม่ได้ ทุกอย่างมารดาเป็นผู้ประคบประหงม เป็นผู้ดูแล ไม่ค่อยได้หลับได้นอนเต็มตา ถ้าลูกร้องไห้ก็ต้องตื่น มาประคบประหงมลูก เอาให้ดูดนม ลูกนอนหลับแล้วแม่ก็จึงได้นอน ถ้าลูกถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะเอาก็ต้อง ชำระล้างกันต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมกันไม่ โอ้ยมันจีปาถะอันมารดาเลี้ยงลูก <coughs> เหม็นก็ไม่ว่าหอมก็ไม่ว่า เพราะความรักลูกนั่นแหละเป็นเหตุ ต้องให้สู้ทนอดกัน เลี้ยงลูกนั่นไป ถ้าผู้ใดมีบุญวาสนาที่ได้อบรมมาแต่ก่อน ก็ทำให้ร่างกายอันนี้เจริญวัยใหญ่โตขึ้นไปโดยลำดับ ไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียน ถ้าใครมีบาปมีกรรมติดตามมาแต่ก่อน บาปกรรมนั้นถึงเวลามันให้ผล มันก็มาดลบันดาลให้ร่างกายอันนี้ วิบัติไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆบางคนก็กรรมนั้นมาตัดรอนเอา ให้ตายปัจจุบันทันด่วน ที่เราเรียกกันว่าตายโหงนั่นแหละ อันนั้นเนื่องมาแต่กรรมตัดรอน แต่ก่อนได้ไปฆ่าคนหรือฆ่าใครต่อใครอะ ไอ้พวกที่มี อายุ ยั่งยืนนานมาเรื่อย นั่นแสดงว่าแต่ชาติก่อนนั้นไม่ได้เบียดเบียนใคร เป็นผู้มีศีลสังวรด้วยดี ผู้ใดมีสมบัติเข้าของเงินทองอะไรมาแล้วก็ไม่สูญไม่หายไม่มีใครมาลักมาฉ้อมาโกง หมู่นี้มันก็ล้วนแต่ว่าแต่ชาติก่อนไม่ได้ไปฉ้อไปโกงไปหลอกลวง ไปลักเอาของใครมาเป็นของตน เกิดมาแล้วเจริญวัยใหญ่โต ไปมีเย้ามีเรือนมีผัวมีเมียเข้าไป ก็ไม่ ระหว่างผัวเมียก็ไม่ คิดคดต่อกันในทางประเวณี ต่างฝ่ายก็จงรักภักดีต่อกัน ได้ลูกได้หลานมาลูกหลานก็เชื่อถ้อยฟังคำ พ่อแม่ลูกหลานก็ไม่เสเพล อันโมนี้มันก็เกิดจากบุญกุศลที่บุคคลกระทำบำเพ็ญมาแต่ก่อนทั้งนั้นเลย เกิดมาแล้วก็ไม่เป็นใบ้เป็นบ้า เสียจริตผิดมนุษย์จากธรรมดา นี่ก็เพราะแต่ชาติก่อนไม่ดื่มเหล้าเมาสุรา ไม่ดื่มกัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ของเสพติดให้โทษต่างๆหมู่นี้เว้นแล้ว เหตุนั้นเกิดมาในปัจจุบันชาตินี้ จึงเป็นผู้มีกายมีใจอันสมบูรณ์ จิตใจก็ดี มีสติมีปัญญาดี รู้จักดีรู้จักชั่ว ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ สามารถเพียรพยายามละชั่วทำดีได้ คนผู้เช่นนี้นะไม่ใช่ง่ายนะคิดให้ดี ต้องได้ฝึกตนมาได้ทำความดีมาแต่ก่อน อย่าลืมความดีของตน อย่าลืมการฝึกตน แต่ถึงได้ฝึกตนมาแต่ก่อนก็จริงหรอก แต่มันยังไม่เข้าขั้น ที่จะหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาและกองทุกข์ทั้งหลาย ได้ก่อนเพียงแต่บรรเทาความ กิเลสตัณหาให้เบาบางออกไป จากดวงจิตนี้เท่านั้น มันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะพึ่งฝึกฝนสืบต่อ จากชาติก่อนนั่นแหละ เกิดมาชาตินี้ก็มาฝึกตนต่ออีก ให้ ยิ่งขึ้นไปโดยลำดับ เท่าที่จะทำได้ ก็ให้เข้าใจอย่างนี้ ถ้าเกิดมาชาตินี้แล้ว ได้มาพบพุทธศาสนารู้แนวทางปฏิบัติอันเป็นหนทางออกจากทุกข์ได้แล้ว ก็ไม่ลงมือปฏิบัติฝึกหัดตน เช่นนี้แล้ว บุญกุศล ก็ไม่แก่กล้าสักที หรือว่าทำความดีก็ทำไปนิดๆหน่อยๆไป พอเป็นอุปนิสัยปัจจัยไปเท่านั้นมันก็ ไม่มากมายอะไรแหละ ทีนี้ คนธรรมดาคนมีบุญน้อย มันก็ตกแต่งให้ความสุขตามน้อย ไปเกิดชาติใดภพใดก็มีแต่ความสุขเล็กๆน้อยๆคนมีบุญน้อยมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยความทุกข์นั่นแหละมากกว่าความสุขแบบนี้ นี่นะขอให้เข้าใจกัน บุคคลเกิดมาในโลกนี้แล้วไม่ทำบุญต่อ ไม่ฝึกตนต่อแล้ว บางคนก็เลย ไปคบกับคนพาลเข้า เลยกลายเป็นคนเลวไป แต่ก่อนนั้นดี เป็นคนดี ท่านพอไปคบกับคนพาลเขาแล้วก็เลยกลายเป็นคนชั่วไป ชีวิตก็เลยอับเฉาตกต่ำไป เหมือนกับพระจันทร์ ข้างแรมนั่นเอง ต้องไปเสวยผลแห่งกรรมชั่วที่ตัวทำนั้น นานแสนนานไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ กว่าจะพ้นมาได้ พ้นมาแล้วอาศัยบุญ กุศลที่ตนทำไว้แต่ก่อนนั้นมันก็มา อำนวยผลต่อแบบนี้นะ ให้ได้เกิดเป็นคู่เป็นผู้เป็นคนมาตั้งต้นกันสร้างความดีใหม่ ในอย่างนี้แหละคนเราจึงว่านานถึงพระนิพพาน นานบรรลุถึงความสุขอันเป็นแก่นสาร ก็เพราะมัวเมาประมาท ไม่ทำความดีให้ติดต่อกัน แต่ละชาติแต่ละภพที่เกิดมาในโลกนี้ ท่านผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาท เกิดขึ้นมาชาติใด ก็รู้ตัวได้ ว่าตนเกิดมานี้เพื่อมาสร้างบุญบารมี บุญบารมีเท่านั้นจะ อำนวยผลส่งให้ตนพ้นจากทุกข์ภัยในสงสารไปได้ นอกจากบุญกุศลแล้วไม่มีอะไร ท่านผู้ใดระลึกได้อย่างนี้ท่านก็รีบเร่งสร้างบุญสร้างกุศลไป ไม่ท้อไม่ถอย ให้เต็มความสามารถของตน เมื่อหมดอายุสังขารไปแล้ว บุญกุศลนี่มันก็จะส่งผล นำบุคคลผู้นั้นให้ไปสู่สุคติ ภพใดภพหนึ่ง หมดอายุ สังขารในภพนั้นแล้วก็จุติมาเกิดในโลกนี้ บุญกุศลก็ดลบันดาลให้ มาเกิดในระหว่างที่มีศาสนา ของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง บางทีก็ได้มาเกิด ในสมัยที่มีพระพุทธเจ้า บังเกิดขึ้นและยังทรงพระชนมชีพอยู่ ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ หากว่าบุญวาสนาบารมี เต็มในชาตินั้นก็บรรลุอรหัตอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานไป ก็อย่างนี้แหละวิถีชีวิตของคนเรา มันไปจบลงที่พระนิพพาน ถ้ายังไม่บรรลุถึงพระนิพพานชีวิตนี้ก็ยังไม่จบ ต้องมาเที่ยวแก้ปัญหาของชีวิตอยู่ในโลกอันนี้ อยู่ร่ำไปอย่างที่เราเกิดมาในชาตินี้แหละ เราก็รู้กันได้ดีๆอยู่ไม่ใช่เหรอ ชีวิตเกิดมาในโลกนี้มันยุ่งเหยิงเหลือเกินนะ ต้องมาแก้ปัญหากันอยู่อย่างนี้ บางทีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเอา ก็ต้องหาหมอมารักษาแก้ไขกันอยู่ กลัวว่าโรคภัยนั้นจะหายไป บางที ก็ มีผู้ใส่ความฟ้องร้อง ขึ้นลงขึ้นศาล ต้องไปแก้คดีที่เขาฟ้องร้อง หมดเงินหมดทองไป บางทีก็มี ผู้แสดงตนเป็นศัตรูคอยจองร้างจองผลาญต้องสะดุ้งอยู่เรื่อย บางทีก็ ทำมาหาเลี้ยงชีพไปขาดแคลนลง เงินทองไม่มีใช้จ่ายก็เดือดร้อนกัน ต้องดิ้นรนแสวงหากัน บางคนเนี่ย เมื่อแสวงหาโดยทางสุจริตอย่างไรก็ไม่ได้ ก็เกิดจิตเป็นอกุศลขึ้นมา เนี่ยไปลักเอาของคนอื่นมาเลี้ยงชีพ หรือลักเอาโดยลับหลังไม่ได้ก็จี้เอาซึ่งหน้า เมื่อเจ้าของทรัพย์เขาต่อสู้ก็ฆ่าทรัพย์เจ้าของทรัพย์ให้ตายแล้วก็เอาทรัพย์ของเขาไป นี่แหละคนเราเกิดมาในโลกนี้ มาพบกับอุปสรรคของชีวิต บางคนก็แก้ปัญหาของชีวิตไปในทางสุจริต ในทางที่ไม่เป็นบาปเป็นกรรม บางคนก็แก้ปัญหาชีวิตไปในทางทุจริต ผิดศีลผิดธรรมเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรใส่ตัวเองไป ไม่รู้จบรู้สิ้น นี่พากันพิจารณาดูชีวิตนี่มีปัญหาอย่างนี้แหละ ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านก็แก้ปัญหาของชีวิตนี่ด้วยอุบายปัญญา พยายามหาหนทางเลี้ยงชีวิตนี่โดยทางชอบโดยศีลธรรม อันใดผิดศีลผิดธรรมแล้วไม่เอา ตายเป็นตาย ตายแล้วแล้วไปตายด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตายด้วยอำนาจแห่งการรักษาศีล การภาวนา หมู่นี้ตายแล้วแล้วไปถ้าเราได้ทำความดีลงไปแล้ว ขออย่าให้ทำความชั่วก็แล้วกัน อธิษฐานในใจลงไปอย่างนี้ ผู้ใดทำได้อย่างนี้ ผู้นั้นก็จะพ้นทุกข์โดยเร็วได้ คนเราถ้าไม่มีบาป ติดตามแล้วนั่น มันมีแต่ สูงขึ้นไปโดยลำดับชีวิตนี่นะ เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆมีสติมีปัญญา รู้ดีรู้ชั่วได้ คนมีบุญนะเป็นอย่างนั้น สิ่งใดชั่วก็รู้แล้วไม่ทำไม่พูด สิ่งใดดีมีประโยชน์ก็รู้บ่นี้ รู้แล้วก็ลงมือทำไป ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นนั้น อันนี้ลักษณะของคนผู้มีบุญเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายได้ สดับตรับฟังเหตุปัจจัยแห่งชีวิต ที่บรรยายให้ฟังมา ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แจ้งแทงตลอด ดังกล่าวมานี่แล้วก็ ขอให้พึ่งพากันตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท พยายามใช้กายวาจาใจนี้ทำความดี ให้ยิ่งขึ้นไปโดยลำดับ แล้วเราก็จะเจริญด้วยบุญด้วยกุศล กิเลสตัณหา บาปธรรมต่างๆมันก็จะน้อยเบาบางออกไปจากจิตใจเรื่อยๆในเมื่อเราไม่ชอบมัน เราไม่สร้างไม่ทำมันขึ้น เช่นนี้นะมันก็จะ ไม่ก่อทุกข์ให้แก่เรา ให้คิดอย่างนั้น เราอยู่เฉยๆเรา ไม่คิดเป็นบาปเป็นกรรมแล้วบาปกรรมมันจะมา สนองเอาเลยนี่เป็นไปไม่ได้ เมื่อเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดไม่มี นั่นเอง ไอ้ที่กรรมเวรมันตามสนองคนอยู่นั่น ก็เพราะว่า คนสร้างมันขึ้นเรื่องมันนะ ถ้าไม่สร้างมันแล้วมันมีไม่ได้เลย นี่มีอยู่เท่านี้แหละ ปัญหาของชีวิตที่เราจะต้องแก้นะ ทุกคนนะ ขอให้พากันเข้าใจ เราแก้จากชั่วให้กลายมาเป็นดี นี่ เช่นอย่างว่าแก้จากความโลภ เอาแต่ก่อนมันเคยชอบ คิด ฉกฉวยช่อโกง หลอกลวงเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนอย่างนี้นะ มาสอนตนเข้าไปแก้ไขตน ให้เห็นโทษแห่งความโลภเช่นนั้น ให้มาถือสันตุถีตามมีตามได้ เราแสวงหาทรัพย์สมบัติเข้าของกันได้มาได้มากน้อยเพียงใด ก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น มันก็ไม่เกิดบาปเกิดโทษอะไรบัดนี้ ไม่เป็นกรรมเป็นเวร การไปแย่งเอาของผู้อื่นมาเลี้ยงชีพโดยทางทุจริตนั่น มันเป็นบาป เป็นกรรมเป็นเวร เกิดไปชาติใด เมื่อตนมีทรัพย์สมบัติเข้าของอะไรมา กรรมชั่วนั่นแหละมันก็โดนบันดาลให้โจรมันมาจี้มาปล้นเอาไป หมดเนื้อหมดตัวไป อันหมู่นี้นะควรพากันคิดพิจารณาให้มันเห็น คนบางคนน่ะ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกอง แต่ไม่มีใครมาฉ้อมาโกงหลอกลวงเอาไปเลย อย่างนี้นะมันก็มีอยู่ กระทั่งนี้ทั้งนั้นก็เพราะเหตุว่า แต่ชาติก่อนนั้นเพื่อนไม่ได้ไปฉ้อไปโกงไปหลอกลวงเอาของของใครมาเป็นของตน หาได้เท่าไรก็บริโภคใช้สอยไปเท่านั้น อย่างนี้นะ แต่ก่อนก็ไม่ได้มักมากในกาม มีเมียเดียวผัวเดียวมา รู้จักข่มจิตของตน จากอำนาจของราคะตัณหา เกิดมาชาตินี้ก็เป็นผัวเดียวเมียเดียวไม่คิดคดทรยศต่อกันในทางประเวณี แต่ก่อนตนก็ไม่ได้ พูดหลอกลวงฉ้อโกงเอาทรัพย์สมบัติผู้อื่นเอาเป็นของตนด้วยวาจาโกหกปกลม เกิดมาชาตินี้ก็ไม่มีใครมาพูด หลอกลวงฉ้อโกงเอาทรัพย์สมบัติของตนไป แต่ก่อนตนไม่ได้ดื่มเหล้าเมาสุรา ยาฝิ่นเฮโรอีน กรรมชั่วนั้นก็ไม่มี เกิดมาชาตินี้จึงมี ร่างกายจิตใจเป็นปกติบริบูรณ์ดีไม่ใบ้ไม่บ้า ไม่เสียจริตผิดมนุษย์ธรรมดา ก็จึงเป็นผู้มีกายมีวาจามีใจอัน เป็นปกติ บริบูรณ์ทุกส่วน สมควรที่จะเป็นภาชนะทอง รองรับเอาบุญเอากุศลเอามรรคผลธรรมวิเศษได้ เพราะฉะนั้นผู้ใดได้อัตภาพร่างกาย สมบูรณ์ดังกล่าวมานี้แล้วก็อย่าพากันนิ่งนอนใจ เพราะร่างกายอันนี้ถึงแม้จะ บุญกุศลตกแต่งให้บริบูรณ์ก็จริงหรอก แต่บุญกุศลที่มันตกแต่งให้นั้นมันก็จำกัด มันมีขอบเขต มันหมดเป็นพูดง่ายๆเนี่ย ก็เมื่อร่างกายนี่มันทรุดโทรมลงไป ผมดำมาแต่ก่อนค่อยงอกไปโดยลำดับ ก็นั่นแหละมันแสดงว่าบุญมันล่อยหลอลงไปแล้ว ตาหูจมูกลิ้นกายฟัน อะไรหมดนี้นะชำรุดทรุดโทรมไป เรื่อยๆไปนั่นนะแสดงว่าบุญกุศล ที่พวกนั้นทำมาแต่ก่อนนั้นมันล่อยหลอลงไปมันบกพร่องลงไปแล้ว มันใกล้จะหมดแล้ว นี่แหละเพราะฉะนั้น นักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงไม่นิ่งนอนใจ เวลายังหนุ่มยังแน่นมีกำลังวังชาดีนั่นก็รีบเร่งทำความดีเอา รีบเร่งไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา รีบเร่งประกอบกิจธุระ ที่ควรประกอบ สำหรับผู้ครองเรือน ก็ทำการงานต่างๆอันตนถนัด ให้เกิดดอกออกผลได้เงินได้ทองมา แล้วก็แบ่งกินบ้างแบ่งทานทำบุญกุศลทำความดีต่างๆไป ผู้เป็นนักบวชก็ตั้งใจบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาให้เต็มความสามารถ ไม่ประมาท เพราะว่ากลัวจะได้อัตภาพร่างกาย อันสมบูรณ์ปานนี้นะไม่ใช่ได้ง่ายๆ ให้คิดอย่างนั้น ถ้าบุคคลมีร่างกายกระจอกงอกง่อย ไม่สมบูรณ์แล้วไม่มีทางจะมาปฏิบัติธรรมได้ ไม่มีทางที่จะมาสั่งสมบุญกุศล ให้เจริญแก่กล้าขึ้นไปได้ ไม่มีทางที่จะมาอบรมจิตใจนี้ให้สงบระงับ จนเกิดปัญญาความรู้ความฉลาดขึ้น รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าดังแสดงมา นับว่า เป็นบุญญาลาภที่พวกเราทั้งหลายได้มีอัตภาพร่างกาย สมบูรณ์ป่านนี้ ขอให้พากันตั้งใจทำความเพียรลงไป ให้เต็มความสามารถของตนของตน